สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเก๋ในชั่วโมงสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เด็กๆจำได้ไหมคะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพประกอบไปด้วย ลักษณะของภูมิประเทศค่ะ ภูมิประเทศก็คือพื้นที่ดินที่เป็นสูงๆต่ำๆ เช่นที่ราบลุ่ม ที่ชายฝั่งหรือว่าภูเขา อีกอย่างหนึ่งค่ะคือลักษณะของภูมิอากาศ ภูมิอากาศก็คืออากาศทั่วไปของแต่ละท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นร้อนหนาวเย็นหรือว่าฝนตก ทีนี้ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องลักษณะของภูมิประเทศและภูมิอากาศค่ะ ในความเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ยมีผลยังไงบ้าง มีผลในด้านใดบ้างเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ หนึ่งค่ะ มีผลเกี่ยวกับทางด้านการสร้างที่อยู่อาศัย เด็กๆสังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่ค่ะสร้างที่อยู่อาศัยตามลักษณะภูมิประเทศแล้วก็ลักษณะภูมิอากาศของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ คนชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ราบลุ่ม คือมีน้ำ คือมีฝนตกชุกอะค่ะ เขาก็จะสร้างบ้านในลักษณะที่ยกสูง แบบนี้ค่ะ ลักษณะที่ยกเสาสูง เพื่ออะไร เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะป้องกันน้ำท่วม เพราะว่าบ้านเขาน้ำท่วมบ่อย หรือคนที่อยู่ในภูมิประเทศที่เป็นอากาศร้อน ภูมิอากาศร้อน เขาก็จะสร้างบ้านเรือนแบบมีหน้าต่างเยอะๆ อย่างเช่นบ้านเราใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตบ้านที่เราอยู่ไหมว่ามีหน้าต่างเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าอากาศบ้านเราก็คือร้อน ก็เลยสร้างในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านที่สองค่ะ ด้านการแต่งกาย ด้านการแต่งกายค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะแต่งกายตามสภาพอากาศที่อยู่ท้องถิ่นของตนเอง ถ้าอากาศร้อน เราก็จะสวมเสื้อผ้าฝ้าย หรือว่าผ้าไหม หรือว่าผ้าบางๆ แต่ถ้าคนไหนที่อยู่ในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ก็จะใส่เสื้อผ้ายังไงคะ หนา เพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ส่วนคนไหนที่อยู่ในพื้นที่อากาศที่ฝนตกหนัก ทำยังไง ก็จะใส่ชุดที่มันป้องกันน้ำฝนหรือว่าน้ำท่วม เวลาออกจากบ้านก็จะพกร่มไปด้วย แล้วก็จะสวมเสื้อผ้าที่มันลักษณะบางๆ เพราะว่าเวลาเปียกน้ำมันจะได้แห้งเร็ว อันนี้คือยกตัวอย่างทางด้านการแต่งกายนะคะ ส่วนด้านที่สามค่ะ คือด้านเกี่ยวกับอาหาร อาหารค่ะ ของแต่ละชุมชนอาหารของแต่ละท้องถิ่นก็ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นคนที่อาศัยอยู่ในอากาศเย็นๆ ยกตัวอย่างเช่นภาคเหนือ อากาศเขาจะเย็นนะคะ ตอนเช้าเขาจะมีหมอกตลอดเวลา แล้วอากาศเขาจะเย็นกว่าบ้านเรา เขาก็จะรับประทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆ ไขมันเยอะๆ ยกตัวอย่างเช่น พะโล้เนี่ยค่ะ หมูสามชั้นเลยค่ะ ไอ้ตัวไขมันตัวเนี้ยมันจะไปช่วยให้ อ่า ร่างกายเกิดความอบอุ่น แต่ถ้าคนที่อยู่ในสภาพอากาศค่ะ ที่อยู่ร้อนๆ อย่างเช่นบ้านเราเลย ก็ต้องกินอาหารที่มีไขมันน้อยๆ ตรงข้ามกันนะคะ ไขมันน้อยๆ ยกตัวอย่างเช่นพวกผัก พวกปลา พวกผลไม้ พวกนี้ค่ะ เราจะกินอาหารที่มีไขมันน้อย เพราะว่าถ้าเราไปกินเน้นไขมันเยอะๆอ่ะ มันจะกลายเป็นอ้วนนะคะ เพราะว่า อ่า ภูมิอากาศบ้านเราอ่ะ มันร้อนไม่ต้องการ เราไม่ บ้านเราไม่ได้หนาวนะคะ เราไม่ต้องการความอบอุ่นของพวกหมูสามชั้นนั้นเยอะๆนะ ทานได้ไหม ทานได้ค่ะ แต่อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรจะทานเป็นประจำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน มันจะมีผลเสียกับร่างกายคือทำให้อ้วนนะคะ เกิดไขมันสะสมนะ ส่วนคนที่อยู่ใน อ่า ภูมิอากาศหรือว่าภูมิประเทศที่แบบอยู่ใกล้แม่น้ำค่ะ อาหารของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลา เป็นหู เป็นปู เป็นหอย เป็นกุ้ง เพราะว่าบ้านเขามีแต่น้ำ เขาก็จะจับพวกสัตว์น้ำทาน อันนี้คือลักษณะของ อ่า ของอาหารแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านที่สามค่ะ คือด้านการประกอบอาชีพ ชุมชนแต่ละชุมชนค่ะ ประกอบอาชีพตามสภาพแวดล้อมของธรรมชาติที่ตนเองอยู่เลย ถ้าคนที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่ม เขาก็จะมักทำนาปลูกข้าว ทำสวน ที่ เอ่อ สวนนั้นที่ ที่ชอบ ที่ชอบน้ำอะค่ะ สวนไหนที่ไม่ชอบน้ำ พืชตัวไหนที่ไม่ชอบน้ำ เขาก็จะไม่ปลูกในที่ราบลุ่มนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในที่ดอน ดอนก็คือ อ่า อ่า เป็นสูงขึ้นมานิดนึง น้ำท่วมไม่ถึงอะค่ะ ไม่มีน้ำขัง พวกเนี้ยก็ส่วนมากก็จะทำไร่อ้อย ทำมันสำปะหลัง หรือว่าทำไร่ข้าวโพด ยกตัวอย่างเช่นบ้านเราใช่ไหมคะ บ้านเราทำได้นะ เพราะบ้านเราเป็นที่ราบสูงนะคะ ทีนี้ค่ะ อ่า คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณภูเขา ภูเขาก็เป็นภูเขาสูงๆเลย ส่วนมากค่ะ อาชีพของเขาก็จะเป็นการเก็บของป่า พวกเห็ด พวกผลไม้ป่า พวกผักหวาน พวกสมุนไพร พวกนี้ค่ะ คือของป่า ทีนี้ค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เก็บของป่าขาย เขาก็จะทำ อ่า สวนปลูกพืชแบบขั้นบันได เด็กๆเคยเห็นขั้นบันไดไหมคะ บ้านเขาเป็นภูเขา เขาก็เลยต้องขุดขุดขุดให้เหมือนเป็นขั้นบันไดที่จะเป็นพักเป็นขั้นเป็นขั้น สามารถปลูกพืช ปลูกสิ่งต่างๆ ปลูกข้าวก็ได้ค่ะ บางที่ค่ะ เขาแล้วแต่ว่าเขาจะประยุกต์ใช้ยังไง ทีนี้ อืม ถ้าคนที่อยู่ใน แหล่งน้ำล่ะคะ ใกล้ๆแหล่งน้ำ ยกตัวอย่างเช่นทะเล ส่วนมากเขาก็จะประกอบอาชีพอะไรคะ ชาวอะไรเด็กๆ รู้จักไหมชาวประมงค่ะ จะชาวประมงคือมีหน้าที่จับปลา ไม่ว่าจะเป็นชาวประมงน้ำเค็ม คืออยู่ทะเลนะคะ น้ำกร่อย น้ำกร่อยก็คือน้ำทะเลกับน้ำจืดมาผสมกันค่ะ สัตว์บางชนิดจะอาศัยอยู่ในน้ำกร่อยนะคะ เขาก็จะไปจับสัตว์ตัวนั้นมารับประทานหรือว่ามาค้าขาย หรือว่า ยกตัวอย่างการเพาะสัตว์น้ำ บ้านเราอยู่ใกล้อะไรคะ อยู่ใกล้เขื่อน เคยเห็นเขาเพาะปลา เขาเลี้ยงปลาในกระชังไหมคะ อันนั้นคือชุมชนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ เขาก็จะ เลี้ยงปลา เพื่อเป็นอาชีพเสริม บางคนเป็นอาชีพหลักเลยด้วยซ้ำ บ้านเราได้เปรียบนะคะ ปลูกทั้งอ้อยก็ได้ ปลูกข้าวก็ได้ แต่ว่า บ้านเราไม่ค่อยมีน้ำ เราก็ต้องอาศัย ดูดน้ำเข้ามาช่วย ทำให้น้ำขัง แล้วก็ให้เราทำนาได้ แต่เรายังทำได้อยู่นะ แต่ถ้าทำนาได้ดีจริงๆ ได้ผลผลิตดีที่สุดคือภาคกลางนะคะ ภาคกลางส่วนมากเขาเป็นที่ราบลุ่ม เป็นพื้นที่ที่ส่งออก เป็นภาคที่ส่งออกข้าวที่เยอะที่สุดค่ะ ผลิตข้าวได้เยอะที่สุดคือภาคกลาง ได้ผลผลิตดี ส่วนภาคอื่นก็ผลิตได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ มาดูงานของเราค่ะ คุณครูทบทวนหน่อย ลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศ มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ทางด้านต่างๆ คือหนึ่ง ทางด้านที่อยู่อาศัย ถ้าอยู่พื้นที่ฝนตกก็จะทำบ้านสูงๆ ถ้าอยู่พื้นที่ร้อนก็จะทำหน้าต่างเยอะๆ ด้านที่สองคือการแต่งกาย ถ้าอยู่ในอากาศร้อนก็จะสวมเสื้อผ้าบางๆ ถ้าอยู่ในอากาศหนาวก็สวมเสื้อผ้าหนาๆ ถ้าอยู่ในอากาศที่ ฝนตกก็จะสวมเสื้อกันฝนพกร่มเวลาออกจากบ้าน ด้านที่สามคือด้านอะไรคะ อาหาร อาหารแต่ละท้องถิ่นไม่เหมือนกัน ถ้าใครคนไหนท้องถิ่น คนไหนอยู่ในอากาศที่เย็นๆ เขาก็ต้องการไขมันเยอะๆ เขาก็ต้องทานอาหารที่เพิ่มไขมันเพื่อที่จะไปสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ส่วนคนไหนที่อยู่ในพื้นที่อากาศร้อนๆ เขาก็จะเน้นพวกที่มันไขมันน้อยๆ ยกตัวอย่างเช่นผักปลาในบ้านเราจะเป็นอากาศร้อนนะคะ ด้านที่สี่คือด้านการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพค่ะ ถ้าเป็นที่ราบลุ่มนะคะ ก็ส่วนมากก็จะทำนา ถ้าเป็นที่ดอนก็ทำอ้อย ทำมันสำปะหลัง มีที่ไหนคะ ภูเขา ก็จะเก็บของปลา ของป่า ทำ ปลูกพืชแบบขั้นบันได ถ้าอยู่ใกล้น้ำก็จะเป็นชาวประมงหาปลาจับปลาเลี้ยงปลาเป็นต้น ทีนี้มาดูงานของเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะ เขียนชื่อวิชานะคะ คุณครูแจกสมุดครบทุกวิชาแล้วนะ ให้เด็กๆทำใส่สมุดที่เป็นสันสีเหลืองนะคะ สันสีเหลืองของเราตกลงกันว่าเป็นวิชารวมนะ ใส่สีเหลืองนะคะ สันสีเหลืองมีทุกคนค่ะ ครูแจกให้แล้วค่ะ เราจะทำเป็นวิชานะ เขียนหัวข้อว่าภูมิประเทศและภูมิอากาศเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ ที่มีผลในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านอะไรคะ การสร้างที่อยู่อาศัย สอง การแต่งกาย สาม อาหาร สี่ การประกอบอาชีพที่เราเรียนผ่านมาสี่ด้านเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เด็กๆมีพื้นที่ด้านล่างว่างอยู่ ให้เด็กๆเลือกหนึ่งข้อ วาดรูปให้คุณครูหนึ่งรูปเท่านั้นนะคะ ถ้าหนูจะเอาข้อหนึ่งที่อยู่อาศัยหนูก็ควรจะเป็นวาดเป็นรูปบ้าน ถ้าหนูเอาข้อสอง การแต่งกายหนูก็ควรจะวาดเป็นเครื่องแต่งกาย การใส่เสื้อผ้าของของแต่ละท้องถิ่น หรือว่าเอาคนเดียวก็ได้ เอาภาคเดียวที่เดียวก็ได้ สาม อาหารก็ควรจะเป็นอาหารที่รับประทานในแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ หนูเลือกเอาว่าหนูอยากอยากวาดรูปอะไร ส้มตำหรอ หรือว่าก๋วยเตี๋ยว หรือว่า ต้มปลา ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วาดให้ <laughs> วาดให้มันรู้เรื่องนะ วาดให้มันมองออกว่ามันเป็นอาหารนะคะ มีถ้วย มีอาหารอยู่ในนั้นนะ ไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นเด็กปหนึ่ง เราวาดเท่าที่เราวาดได้นะคะ ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองวาดให้นะ หนูวาดเองนะคะ สวยไม่สวยคุณครูไม่เคยว่าค่ะ คุณครูขอแค่ให้หนูวาดเองและตั้งใจวาดนะ หมายเลขสี่ค่ะ การประกอบอาชีพ เอ๊ะ หนูจะเอาอาชีพอะไรดี เป็นชาวนาก็วาดทุ่งนา วาดชาวนากำลังดำนาเกี่ยวข้าว อันนี้ก็ได้ หนูเลือกเอาหนึ่งข้อค่ะ หนูอยากวาดรูปอะไร อ่ะ คุณครูวาดรูปอะไรดีนะง่ายๆ อ่า วาดรูป อ่า การสร้างที่อยู่อาศัยคุณครูก็จะวาดรูปบ้าน ขอวาดรูปบ้านนะ รูปบ้านตามฉบับคุณครูนะคะ เด็กๆว่าต้องวาดสวยกว่าคุณครูนะ เอาวาดรูปบ้าน คุณครูยกตัวอย่างนะคะ หลังคาบ้านธรรมดา เอาง่ายๆ เอาเด็กที่เด็กปหนึ่งวาดง่ายๆค่ะ บ้านธรรมดา นี่แหละ วาดง่ายๆ มีหน้าต่าง มีประตู ทางเดินหน่อย เอาที่หนูวาดได้นะ คุณครูก็วาดไม่สวยเหมือนกัน แต่คุณครูก็พยายามวาด เด็กๆวาดเองนะ ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองวาดให้นะคะ สวยไม่สวยครูไม่ว่านะ ขอให้หนูตั้งใจวาดเองนะคะ เอาวาดสิ่งประกอบด้านข้างเขาหน่อย วาดต้นไม้สักต้นสองต้นหน่อย อืม วาดแบบไหนก็ได้นะคะ เด็กๆจะวาดแบบไหนก็ได้ อ่ะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเช่น คุณครูวาดรูปบ้าน คือข้อที่หนึ่ง การสร้างที่อยู่อาศัย คุณครูเลือกหนึ่งข้อนะคะ เด็กๆจะวาดรูปไหนก็ได้ เลือกเพียงหนึ่งข้อเหมือนกันค่ะ แต่ต้องวาดเองนะ วาดสวยๆนะคะ อันนี้คุณครูวาดแบบรีบๆให้เด็กๆดูนะ เด็กๆต้องวาดสวยๆนะคะ ระบายสีคุณบ้านให้คุณครูด้วยนะ อ่ะ สำหรับชั่วโมงของสังคมศึกษาคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ เรื่องใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ